นโยบายพรรคเพื่อไทยที่ประกาศโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าจะรับจำนำข้าวในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน และข้าวหอมมะลิ สองหมื่น บาทต่อตัน โดยจะดำเนินการในเดือนพฤศจิกายนปีนี้
พร้อมกับการนำระบบรับจำนำข้าวกลับมาในหน้าฤดูที่เกี่ยวข้าวจะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ดีไหมคะ
ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าการกลับไปใช้นโยบายการจำนำข้าวในราคาสูงกว่าราคาตลาดเช่นนี้ ใครจะเป็นคนได้ผลประโยชน์ จะเกิดการสูญเสียทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่อย่างไร ในระยะยาวอนาคตของข้าวไทยจะสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้หรือไม่
อาจารย์เจิมศักดิ์ครับการรับจำนำข้าวเปลือกในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันเนี่ยมันเป็นยังไง
คือราคา หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยคงจะสูงกว่าราคาตลาดแน่
ก็ดีกับชาวนาสิ
ปกติ มันก็ดีกับคนที่จำนำได้
ครับ
เพราะว่าจำนำเสร็จไม่ต้องไปถ่ายถอนคืนเลย
ก็มันสูงกว่าตลาดเป็นผมผมก็ไม่ไปถอนนะ
เออก็พูดง่ายๆว่าให้ธกสเนี่ยเป็นคนไปซื้อข้าว
ครับ
ในราคาที่สูงกว่าตลาด
แต่ไปเรียกว่าจำนำ
แต่ไปเรียกว่าจำนำ
ครับ
เสร็จแล้วพอไปซื้อข้าวที่สูงกว่าตลาด รัฐบาลคงไม่มีปัญญาที่จะซื้อข้าวทุกเม็ดได้ ก็คงจะซื้อได้แต่บางคน
อืม ครับ
แต่ถ้าซื้อทุกเม็ดมันก็มีผลกระทบไปอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองค่อยๆวิเคราะห์กัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าซื้อไม่ได้ทั้งหมดทุกเม็ด ก็จะซื้อแต่เฉพาะบางคนบางกลุ่ม
บางพื้นที่
ตกลงก็จะมีชาวนาบางพื้นที่บางคนบางกลุ่ม
ครับ
ที่ได้ประโยชน์ราคาแพงกว่าตลาดทั่วไป
ครับ
คนอื่นก็ไม่ได้ประโยชน์ ตกลงก็ต้องจับตาดูว่าจะซื้อจากใคร
ครับ
หัวคะแนนหรือพรรคพวกหรือใครอย่างไร
อืม ครับ
พอซื้อเสร็จ ตกลงหน่วยงานของรัฐไม่มีที่เก็บเพียงพอแน่นอน
ไม่มี
ครับก็ต้องไปเช่าโกดัง
ครับ
หรือไปฝากเช่าฝากกับโรงสี
ครับ
ตกลงข้าวเปลือกบานตะไทยเลยที่ไปฝากกับโรงสี
อืม
โรงสีเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาไอ้นโยบายอันนี้เนี่ยมันเคยทำมาก่อนแล้ว
ครับ
โรงสีก็มักจะลักเอาข้าวเนี่ยไปสีเลย
อ้าวรับฝากเขาไว้
สีขายไปก่อนไม่เป็นไร
อืม
ข้าวเนี่ยถึงเวลารัฐบาลจะเอาเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวหาใหม่ให้ได้
ครับ
ตกลงสีข้าวแล้วก็ส่งผู้ส่งออกแล้วก็ขายไปเรียบร้อย
อืม
ได้เงินไปหมุนก่อนด้วย
ครับ
พอรัฐบาลบอกว่า
เหมือนเงินกู้ฟรีเลยนะเนี่ย <laughs>
เออพอรัฐบาลบอกว่าจะเอาข้าวนะ
ครับ
จะให้ข้าวไปส่งที่ไหนเพราะลงเพราะรัฐบาลก็จะให้ไปส่งผู้ส่งออก
อืม ครับ
โรงสีก็บอกไม่มีปัญหาจะให้ส่งผู้ส่งออกหรือจะให้ส่งโกดังของใครบอกมา
ที่ไหนเมื่อไรบอกมาได้เลย
เออ โรงสีก็ไม่ต้องไปหาข้าวด้วยซ้ำเพราะตลาดข้าวใหญ่โตมโหฬาร
ครับ อืม
กำเงินไปถามผู้ส่งออกหรือโกดังที่ไหนก็ได้
ครับ
บอกว่า ถ้าข้าวเนี่ยเหมือนผมเอามาส่งเนี่ย คุณต้องไปซื้อข้าวเนี่ยมันใช้เงินสักเท่าไหร่
ครับ
ผมก็ซื้อข้าวในตลาดหรือให้เขาซื้อข้าวในตลาด
อืม
เอาเงินให้เขาไปเลย
ครับ
เขาออกใบประทวนให้บอกว่าได้รับข้าวจากโรงสีกอไก่ขอไข่เรียบร้อย
อืม ครับ
คุณก็มีหลักฐานว่า ข้าวอยู่ที่ผู้ส่งออก
ก็เอาเงินไปแลกใบประทวนมาชี้แจง
เออ
เออ
แล้วผู้ส่งออกก็ค่อยไปหาข้าวทีหลัง
ครับ
เหมือนกับผู้ส่งออกมีข้าวของรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับ
โรงสีทำไงโรงสีก็ไปเบิก ค่ากระสอบค่าขนขึ้นค่าขนลงค่าสีค่ารถส่งไปยังผู้ส่งออกอืมตกลงโรงสีก็ไปชาร์จอ้าวมันมันก็มันก็บอกว่าปกติมันก็ต้องชาร์จใช่ไหมคุณไม่ชาร์จคุณก็โง่
ครับ อืม ครับ อิ่ม อิ่มหลายต่อแล้วเนี่ย
อ่า
ไอ้ตอนฝากนี่ได้ตังค์ไหมโรงสี
ตกลงเอาค่าฝากมันก็มีต่อตันตันละเท่าไหร่
อืม ครับ
และข้าวที่ฝากเนี่ย บางทีก็เสื่อม
ครับ
คุณค่าเสื่อมน้ำหนักนกหนูกิน
ครับ
ฝนตกลงมาหลังคาปิดไม่ดีเน่า ตกลง
อืม
มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการสูญเสียอย่างมหาศาล
ครับ
เสร็จแล้วเวลาที่จะขายข้าว ก็มักจะประมูลให้ผู้ส่งออกเนี่ยมาประมูลซื้อกัน
ครับ
แล้วก็พอข้าวเขาก็อ้างว่าข้าวเสื่อมแล้วต้องซื้อราคาต่ำกว่าตลาด เขาผู้ส่งออกก็ได้ประโยชน์ซื้อราคาต่ำกว่าตลาด
ครับ
แล้วก็แอบเอาไอ้ข้าวใหม่ที่เข้ามาลดหลังเอาไปกิน
อืม
ตกลงได้ข้าวใหม่ที่คุณภาพดีแต่ข้าวเสื่อมบอก
ครับ
ถ้าเขาเอาข้าวเสื่อมไปไอ้ข้าวใหม่ที่มันยังดีๆวันหลังมันก็เสื่อมอยู่ดีเขาอ้างบุญคุณซะอีกเห็นไหม
มันก็เสื่อมครับ อืม <laughs> ครับ
เขาขอข้าวดีๆไปก็แล้วกัน ตกลงผู้ส่งออกก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไป
ครับ
พอจะเห็นหรือยังว่ามันมีทางรั่วไหลมันมีทุจริตคอร์รัปชันมีใครได้ประโยชน์บ้าง
อืม ในระบบจำนำ
ทั้งโรงสีทั้งผู้ส่งออก
ครับ ครับ
ทั้งชาวนาบางคน
ครับ
ทั้งพ่อค้าข้าวเปลือก
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
เป็นไปได้ไหมถ้าผมรู้กันผมไปแอบตั้งโรงสีหรือโรงเก็บข้าวรอไว้ก่อนเลย
อุ้ยพอตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายน
ครับ
อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ครับ
รัฐบาลจะดำเนินราคาและโครงการนี้ หมื่นห้าพัน
เดือนพฤศจิกายนนี้
เออตกลงทำไงครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยโรงสีก็ดีพ่อค้าข้าวเปลือกก็ดี
ขยับตัวกันแล้วเหรอฮะ
ก็เรื่องอะไรล่ะจะขายตอนนี้ก็เก็บไว้ที่
โอ
ขายเดือนพฤศจิกา
้ ครับ
คุณรู้ไหมคุณเห็นไหมว่าราคาข้าวปัจจุบันเลยขยับ
มันขยับขึ้น
เพราะเขาไม่ขาย
ครับ
ในตอนนี้เขาไม่เอาข้าวออกมาสีไม่ขายเพราะเดือนพฤศจิกา
ครับ
จะได้หมื่นห้าเอาไปขายกับรัฐบาลดีกว่าตกลงตอนนี้ราคาข้าวก็เริ่มขยับแล้ว
อืม ครับ อื
อ่าคุณเห็นไหม
ม ครับ
และถ้าหากว่ารัฐบาล บอกว่าจะซื้อข้าวทุกเม็ดเพราะสสพรรคเพื่อไทยบางคนบอกจะซื้อข้าวทุกเม็ด
ครับ ครับ
ทีนี้ล่ะ ชาวนากัมพูชาเขมร
<laughs> กำลังจะบอกเลยว่าถ้าผมทำนาอยู่เขมรผมยิ้มเลยนะ
อ่า
ผมเก็บข้าวตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะไม่อีกกี่อีกไม่กี่เดือนก็พฤศจิกา
เออ ใช่
ผมหาวิธีซึ่งไม่ได้ยากเลย ที่จะเอาข้าวเขมรเข้ามาเป็นข้าวไทย
เออ
แล้วขายเอาราคานี้
ถูกต้อง
เหมือนกันพม่า
ไม่ พม่า
ลาว
เออ
เอาเข้ามาได้เหมือนกันสวมรอยเลย ถอดสโลงแล้วนุ่งโจงกระเบนได้ราคา หมื่นห้าพัน เท่ากันเลย
ตกลงเรากำลังช่วย จำนำหรือซื้อข้าวราคาสูงจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ครับ ทั้งภูมิภาคเลย
โอ้เขมรชอบไหมอย่างนี้
<laughs> ชอบ
เอออย่างนี้เป็นต้นตกลงอันนี้คือจุดอ่อนอย่างยิ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืมคราวนี้คุณรู้ไหมว่า เวลาที่เราบอกว่าเราจะซื้อข้าวอย่างต่ำหมื่นห้า
ครับ
โดยที่ข้าวอะไรก็เล่เข้ามาหมื่นห้า
อืม
มันจะมีปัญหากับประเทศชาติในระยะยาวอย่างยิ่ง
ยังไงครับ
เพราะ ชาวนาก็ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องพัฒนาการพันธุ์ข้าวการปลูกข้าวให้ได้คุณภาพดี
เอาก็ยังไงมันก็หมื่นห้า
ใช่ไหม
ครับ
เพราะยังไงก็ได้หมื่นห้าราคาดีอยู่แล้ว
ครับ
ก็มันเรื่องอะไรล่ะจะต้องไป โอ้ยดูแลอย่างดีจะได้คุณภาพอย่างดี
อืม ให้มันพันดีๆ เม็ดสวย
เพราะแต่เดิมเนี่ยระบบตลาดเนี่ยมันจะมีถ้าคุณภาพไม่ดีก็ราคาหนึ่ง
ๆ ใช่ครับ
คุณภาพดีก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
คุณภาพดีมากกว่านี้ก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
มันไอ้ความแตกต่างในราคามันก็จูงใจให้เกษตรกรอยากจะพัฒนาพันธุ์อยากพัฒนาการผลิตใช่ไหมครับ
ครับ ผลผลิตต่อไร่อะไรต่อมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลย
อ่าถ้าบอกหมื่นห้าเท่ากันหมดด้วยทุกเขตโอ้สบายมากข้าวอะไร
ฉัน จะดิ้นรนทำไมถูกไหมฮะ
เราก็ไปปลูกข้าวประเภทคุณภาพไม่ต้องดี
ครับ
แต่ว่าได้ผลผลิตต่อไร่สูงสูง
เยอะๆ ครับ
ตกลงอันนี้เราได้จำนวนตันเยอะๆ
ครับ
ตกลงเรากำลังกำลังจะทำลายตัวเองไหมนั่นประการที่หนึ่ง
อืม
ประการที่สอง
ครับ
ปกติโรงสีข้าวเนี่ย จะต้องพยายามที่จะสีอย่างไรให้ได้คุณภาพดีข้าวเต็มเมล็ดข้าวหักปลายข้าวให้น้อย
ครับ ครับ
สีข้าวให้ตรงความต้องการของต่างประเทศ แต่ว่าถ้าเกิดแบบนี้โรงสีหากินรับจ้างสีของกับรัฐบาล
ก็สีสีมันไปสิ
เอาก็เรื่องอะไรล่ะจะต้องไปสีอย่างอย่างคุณภาพดีปรับปรุงเทคโนโลยี
<laughs> จะหงจะหักจะออกมาได้น้อยเท่าที่ควรจะได้ ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ก็ไม่ใช่ข้าวของเราอะ
เราแค่รับจ้างสีอะ
เออตกลงโรงสีก็ไม่ต้องพัฒนาเทคโนโลยีในการสีจะใช้หินกากเพชรก็ได้แทนที่จะใช้ลูกยางแทนที่จะมีระบบใช้เลเซอร์ยิง
ครับ อืม ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขามีเลเซอร์ยิงนะ
ครับ
ข้าวแต่ละเม็ดเข้ามาถ้าเป็นข้าวที่มันมีเม็ดดำหรือเป็นข้าวที่มันเสื่อม
ครับ
ไอ้เลเซอร์มันจับได้มันยิงเม็ดนั้นกระเด็นออกไปเลย
โอ้โฮ
ที่ออกมามันก็จะดี
ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้อง
อืม
ตกลงคุณลองคิดดูว่าอนาคตข้าวไทยถ้าแข่งกับเพื่อนบ้าน
ครับ
เราจะไปได้ไหมในระยะยาวถ้าคุณเล่นจำนำอย่างต่ำหมื่นห้า
อืม
แล้วก็ แล้วถ้าข้าวมะลิสองหมื่นอย่างเงี้ยโอ้ผมก็เป็นห่วง
ครับ ครับ
อีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่า ระบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดชาวนาฝนแล้งน้ำท่วมแมลงลง
ผลผลิตมันน้อยมากเลย
ผลผลิตได้น้อยหรือไม่ได้เลย
ครับ
จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะ
เพราะว่ามันต้องมีตัวข้าวเปลือกเนี่ยไปจำนำ
ถึงจะได้หมื่นห้า
ใช่
คุณไม่มีข้าวคุณจะไปขายได้ยังไงล่ะ
ครับ
ตกลงชาวนาที่น้ำท่วมหรือถูกภัยพิบัติจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากโครงการนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นระบบประกันราคาอย่างที่รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำได้เปลี่ยนจากระบบเดิมมาเนี่ย
อืม อืม
มันจะต่างกันตรงไหนยังไง
คือตอนสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ที่เขาทำเรียกว่าประกันรายได้หรือประกันราคา
ครับ
เขาไม่ยุ่งเลยกับการซื้อขายให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ต้องมีโรงสีไหมต้องมีสต็อกไหม
ไม่ต้องเลยให้เขาซื้อขายกันไปธรรมดาธรรมดา
ก็เป็นตลาดทั่วๆไปที่เขาทำกัน
อ่าเป็นตลาดทั่วๆไป
ครับ
แต่ถ้าเขาตกลงกันว่าเราจะประกันราคาสมมุติ หมื่นห้าพันเหมือนกัน
ครับ กับชาวนาโดยตรง
อ่าเขาบอกเลยว่าชาวนาเนี่ยนะครับที่ปลูกข้าวมาจดทะเบียนไว้
ครับ
เขาตกลงกันที่ หมื่นห้าพัน
ครับ
ถ้าคุณไปขายตลาดได้หมื่นหนึ่ง
ครับ
เขาเขียนเช็คให้อีก ห้าพัน
อืม
พูดง่ายๆว่าจ่ายเงินเลยอีกตันละ ห้าพัน
ตกลงก็เป็นหมื่นห้า
อ่าตกลงก็เป็น หมื่นห้าพัน เหมือนกัน
ครับ
ระบบตลาดก็เดินไปตามธรรมดา
ครับ
ข้าวใครดีก็ขายได้แพงข้าวใครไม่ดีก็ขายได้ต่ำมันก็เป็นไปตามปกติที่
ครับ ครับ
โรงสีกับชาวนาก็จะดูจะต่อรองกันไปตามธรรมชาติ
อื ม
ไม่ได้และรัฐบาลก็ไม่ต้องเก็บข้าว
ครับ
ไม่ต้องมีข้าวเน่า
ครับ
ไม่ต้องถูกคนทุจริตโกง
ครับ
อันนั้นก็เป็นอีกระบบหนึ่งตกลง
ชาวนาอยากได้ราคาดีๆ ก็พัฒนาข้าวของตัวเองให้มีคุณภาพไป
อ่า
โรงสีอยากได้กำไรก็ดูแลการสีข้าวของตัวเองให้ดีที่สุด
แต่ถ้าคุณถามผมนะ ผมชอบแบบเพื่อไทย
ทำไมอะครับ <laughs>
อ้าวไม่รู้เหรอ
ทำไมอะ
อ้าว
ทำไม
ถ้าผม
ทำไม
ชอบประเภทหาประโยชน์ใส่ตัว
<laughs> ง่าย
โอ้ยแบบนี้มันเปิดช่องเยอะเลย
ๆ ครับ
มีโอกาสหลายช่องมากที่ผมกำลังจะหารับประทานได้
ครับ
ผมเป็นโรงสีบางประเภทก็คงจะชอบแต่โรงสีที่ตรงไปตรงมาเขาก็คงจะไม่ชอบ
ครับ เขาคงไม่ชอบ เพราะว่ามันทำลายตลาดข้าวของเขาอย่างถาวรเลยนะครับ
อืม ตกลงเราก็คลายปมปมนี้ไป
ครับ